ช่วงที่สองของรายการสืบสานศาสตร์โบราณนะคะ ช่วงนี้ทุกวันศุกร์เป็นวันของโหราศาสตร์เนี่ยเราก็จะนำแต่ละราศีนะคะมาดูรหัสชีวิตของตัวเองค่ะว่าเรามีราศีอยู่ที่ราศีไหนในในสามชั้นของราศี ซึ่งตอนนี้เราก็พูดกันถึงราศีสิงห์แล้ว แล้วก็ใครที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ฝากวันเดือนปีเวลาเกิด แล้วก็สถานที่เกิดไว้ได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็น เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม หรือว่าในหน้า Facebook นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ดอท เอ เอ็น เอ็น ค่ะ ฝากวันเดือนปีเวลาสถานที่เกิดไว้ แล้วก็เดี๋ยวทีมงานจะบอกให้ว่าคุณลัคนาราศีอะไรค่ะ เดี๋ยวฟังของราศีสิงห์กันต่อ
ค่ะราศีสิงห์นี่เราก็สรุปมาว่าในภพที่เป็นราศีชั้นที่สามไม่มีเรือนทรัพย์นะซึ่งน่ากลัวมากชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องต้องหาให้ได้มากนะพูดง่ายๆไม่งั้นก็จ่ายอยู่นั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นคนที่ลงทุนเล็กไม่ใหญ่ทำอันนี้ต้องระวังนะแล้วก็อีกภพหนึ่งที่เป็นราศีชั้นที่สามคือภพมรณะคือการพลัดพรากไม่ได้มีหนเดียวแล้วก็มักจะเลิกกับแฟนบ่อยมากนะถ้ามีแฟนฉันเลิกฉันเลิกเดี๋ยวฉันก็เลิกฉันก็เลิกนะเพราะว่ามรณะคือการพลัดพราก
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มักจะเดินทางบ่อยเดินทางไกลนี่บ่อยมากนั่นคือชาวราศีสิงห์นี่เป็นรหัสเลยนะคะต้องเดินทางบ่อย
อืม ค่ะ
และภพที่สามภพราศีชั้นที่สามอันคือลาภแต่อันนี้กลับดีลาภลอยเยอะกว่ากว่าลาภประจำนะลาภลอยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาจับไม่ได้จับต้องไม่ได้นะคะก็เวลาสมกรนะเวลาไปบ้านนะขอดูถ้าเป็นราศีสิงห์นั่นนั่นนะลาภเยอะกว่า
<laughs>
ทรัพย์มีน้อยกว่าลาภนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นราศีชั้นที่สามทีนี้ราศีชั้นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นภพสหัชชะละมีเพื่อนแท้เพื่อนยาวนานเป็นคนที่คอยแก้ปัญหาให้เพื่อนนะพบเพื่อนดีนะคะพบอรินะบริวารก็อยู่ได้นานนะบริวารแต่อุปสรรคก็มาอยู่เรื่อยๆตามมาเหมือนกันพบอริอะไรที่มันเป็นอุปสรรคอะไรที่เป็นภาระคือต้องแบกภาระที่ยาวนานเหมือนกันนะคะแล้วก็ภพสุภะความเจริญเนี่ยอันนี้มาจากการวิ่งเต้นนะยิ่งทำยิ่งได้สร้างสรรค์แต่ความดีนะต้องมีความเพียรพยายามชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างนี้และภพวินาศก็เป็นภพที่วิ่งเต้นเหมือนกันมันแปลว่าหนึ่งนะอาจจะอยู่ไม่เป็นที่อยู่ที่ไหนไม่นานนะมักจะไปเติบโตที่อื่นสองการจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ระมัดระวังนะดื้อดึงดันโดยขาดพิจารณาไตร่ตรองก็อาจจะพบกับความวินาศได้ความหายนะได้อันนี้คือรหัสของชาวราศีสิงห์ทั้งหมดเลยนะคะต่อไปก็เป็นราศีกันละนะคะราศีกันเป็นราศีที่ชั้นที่สามอย่างที่บอกไว้นะคนที่มีราศีชั้นที่สามจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีที่ปรึกษามีเพื่อนมีคนอยู่ใกล้ตัวตลอดถ้าโดดเดี่ยวเดียวดายก็จะเป็นคนที่ขี้เหงาจะเป็นคนที่งุ้งงิ้งงอแง
อืม อือืม
นะ แล้วราศีกันเป็นราศีของผู้หญิงด้วย เพราะฉะนั้นจะเป็นราศีผู้หญิงแท้ๆมักจะสวยแขนขาเรียวงาม
ค่ะ
ทีนี้ราศีกันเนี่ยจะมีภพพันธุที่เป็นแบบเดียวกัน อันนี้ย้ายที่อยู่บ่อยนะ ไม่ย้ายบ่อย ก็ทำงานไกลจากที่อยู่ของตนเองนะ คือต้องใช้เวลาใช้เวลาในการเดินทางเยอะกว่าคนอื่น นอกจากนี้แล้วนะ ภพพันธุแล้วก็จะเป็นภพปัตตนินะ เป็นราศีชั้นที่สาม อันนี้ถ้าหากว่าอันนี้ละค่ะไม่ค่อยดีหน่อย ถ้าเป็นบาปเคราะห์มักจะแยกกันอยู่กับสามี ถ้าเป็นสุภเคราะห์ก็ให้มีอุปสรรคกว่าจะได้แต่งงานกัน ถ้าไม่มีดาวอยู่เลยนะคะ ก็จะต้องดูว่าดาวเรือนปัตตนิเนี่ยไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าในราศีชั้นที่สามเนี่ยมันมีความหมายที่ว่า เอ่อ ไม่ติดกันกับคู่ครองก็ต้องอยู่ห่างไกลกับคู่ครอง อาจจะแยกกันทำงานหรืออยู่คนละที่หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็น เพราะว่าคู่ครองนั้นอยู่ในราศีชั้นที่สาม ราศีชั้นที่สามอีกตัวหนึ่งก็คือภพกัมมะนะ ภพหน้าที่การงานมักจะเข้าเข้าออกออก นะ ย้ายงานก็บ่อย ย้ายตำแหน่งก็ ก็บ่อย นะ คือหน้าที่การงานบางคนไม่ได้ย้ายตำแหน่งเลยแต่จับฉ่ายมาก เดี๋ยวนู้นมา เดี๋ยวนี้มา อันนี้เป็นลักษณะของราศีกันที่ดูเหมือนว่าเรื่องราวในชีวิตของตนเองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองบ้านเรือน หรือว่าหน้าที่การงาน จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าไม่แน่นอน ไม่อยู่กับที่ มันจับต้องให้มันจับหลักปักหลักอยู่ไม่ได้ มันต้องเคลื่อนย้ายไปมา อันนี้เป็นลักษณะของกัน จริงๆทุกราศีเลยนะคะ จะมีราศีชั้นเดียวกันกับลัคนาของตัวเองเนี่ย ก็คือภพพันธุปัตตนิและภพกัมมะ นะคือก็หนึ่งสี่เจ็ดนะจะเป็นอันเดียวกัน
อืม ค่ะ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญเกี่ยวข้องกับชีวิตเราเลย
ใช่ ทีนี้เรือนทรัพย์ของ ชาวราศีกัน อันนี้ อันนี้ดีหน่อย เพราะว่า เก็บเงินอยู่นะ แล้วก็มักจะเป็นคนที่มีรายได้ประจำ เช่นรับราชการ แล้วก็อาจจะทำงานที่ถ้าไม่รับราชการ รัฐวิสาหกิจบริษัท แต่ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างจะมั่นคง คือตัวกระดุมพระเนี่ยคือรายได้ที่แน่นอน สมมติว่าไม่ได้ทำงาน ก็จะมีรายได้จากค่าเช่าอย่างถาวรนะ ถ้าบางคนบอกว่าเป็นราศีกันบอกว่านี่ยังไม่มีงานทำเลย แต่คุณมีรายได้แน่นอน
อืม
จะอาจจะมรดกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพราะชาวราศีกันภพมรณะจะตรงกับราศี ที่เป็นราศีวิ่งเต้น เพราะนั้นมรดกเนี่ยมันต้องมีของเดิมมา เขาเรียกว่ามีผลบุญของเดิมมา อันนี้ต้องต่อบุญนะคะ ภพปุตตะนะ การลงทุนก็อยู่ในราศีนะวิ่งเต้นการลงทุนเป็นคนที่ลงทุนเหนียวน้อยแน่นนาน <laughs> หมายถึงว่าลงทุนเหนียวนะคะ ลงทุนน้อยแต่ว่ามั่นคงแน่นแล้วก็นาน นอกจากนี้ลาภก็อยู่ในภพที่เป็นราศีทวารอีกด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีกันนี่กลายเป็นว่า ตัวดีน้อยกว่าทรัพย์บ้านนะคะ หรือว่าหน้าที่การงานหรือมรดก คือหมายว่าตัวเองเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในมือ แต่ว่าเหมือนกับว่าความที่แกว่งเนี่ยทำให้ให้สูญเสียสูญสลายไปได้ คงต้องหนักแน่นกว่านี้นะคะ ราศีชั้นที่สามก็คือเพื่อน เพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย หาแก่นหาสาระอะไรไม่ได้นะคะ
อืม
คือชาวราศีกันจะเป็น เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นชั้นราศี ราศีชั้นที่สอง ราศีชั้นที่สาม ราศีชั้นที่สามก็เป็นเรื่องบ้าน อันนี้ก็พูดไปแล้วนะคะ คือเรื่องเพื่อนเนี่ย จริงๆแล้วเพื่อนเนี่ยจะอยู่ในสถิระนะ คือเพื่อนที่มั่นคง แต่หมายถึงว่าก็ค่อนข้างจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเพื่อน ค่อนข้างมากนะ แล้วสถิระนี่แกว่งไม่แน่ไม่นอนนะ แต่ว่าก็คบกันได้นานนี่แหละนะคะ นอกจากนี้แล้วก็จะเป็นภพอริบริวารนะ
ค่ะ
บริวารก็วุ่นวาย แต่ก็อยู่ทนอยู่นานเหมือนกัน แต่ว่าก็จะมีเรื่องวุ่นวาย ให้เราต้องเข้าไปจัดการไปแก้ปัญหาอยู่เสมอ และสุดท้ายก็คือภพที่เป็นสถิระก็คือภพสุภะความเจริญรุ่งเรืองรับราชการแล้วจะมีความเจริญ คือในชีวิตมีตำแหน่งหน้าที่การงานก้าวหน้า ถึงจะเป็นบาปเคราะห์สุภเคราะห์นะ ก็ขึ้นอยู่บาปเคราะห์ก็เป็นอุปสรรคเยอะหน่อย สุภเคราะห์ก็มีผู้ใหญ่เจ้านายอุปถัมภ์ และสุดท้ายที่เป็นสถิระคือภพวินาศ อันนี้ต้องระวังนะ คือเรียกว่าทำดีได้ดี ทำดีก็มีผล คือทำงานอะไรก็มีผลหมด
อืม
แต่ถ้าหากว่าทำอะไรไปปิดบังซ่อนเร้น ก็เกิดเกิดความหายนะได้ง่าย
ค่ะ คือเรียกว่าเป็นคนทำบาปไม่ขึ้น
อ่า ทำนองนั้นค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ต่อไปก็เป็นราศีทวารอีกอันละ ก็คือราศีตุลใน
ค่ะ ซึ่ง เอ่อ เราน่าจะมาพูดถึงกันสัปดาห์หน้า เพราะว่าถ้าสัปดาห์นี้อาจจะไม่จบแล้วเดี๋ยวท่านที่อยู่ราศีตุลจะ จะทนไม่ไหวนะคะ
ค่ะ
บอกไปครึ่งเดียว
ค่ะ คือ คือเอางี้ เอาไม่ต้องบอกครึ่งอะ เอาเดี๋ยวเพิ่งบอกเลยดีกว่า
อ่า
เอาเป็นเอา
ค่ะ
เอาทบทวนหน่อยว่า
ค่ะ
บุคคลที่มีลัคนาเนี่ย เราก็จะแบ่งเป็นลัคนาเหมือนกับชั้นราศีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เมษ กัน ตุล แล้วก็มังกร เป็น อ่า ลัคนาที่ถ้าเราพูดในแง่ร้ายคือดื้อรั้นดันทุลัง พูดในแง่ดีคือทำอะไรต้องทำให้มันสำเร็จ
ค่ะ อืม
วิ่งเต้นทุกวิถีทางที่จะทำได้
ค่ะ
และมักจะเป็น บุคคลที่ออกนอกเส้นทางที่คนอื่นขีดเอาไว้ เพราะมองเห็นว่าอันเนี้ยมันถูกต้องแล้ว
เป็นคนอาจจะคิดนอกกรอบ
ค่ะ
เดินนอก นอกเส้นทาง
ค่ะ คือแบบอย่างร้ายก็นอกคอก อย่างดีก็คือสร้างสรรค์ <laughs> แล้วแต่จะเลือกเอานะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
ราศีชั้นที่สองสถิระคือพฤษภสิงห์พิจิกกุมนะเป็นราศีที่แบบว่าเรียกว่าถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง
อืม
แต่ถ้าเป็นเรื่องตัวเองเต็มที่ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเออทำอะไรก็แต่เอาเป็นรูปธรรม พูดมากกว่า
ค่ะ
ไอ้ทำมากกว่าที่จะมาพูดนะทำให้มันสำเร็จ
อืม คืออยู่ อยู่ในโลกแห่งความจริง
อยู่ในโลกแห่งความจริงนะคะคือตั้งใจจะทำอะไรก็ทำให้สำเร็จ
ค่ะ
ถ้าไม่สำเร็จแล้วไม่ทำ คือต้องคิดให้รอบคอบ คือราศีชั้นที่หนึ่งเหมาะเป็นประธาน ราศีชั้นที่สองเหมาะเป็น เอ็ม ดี
อืม
นะคะ
คือเป็นคน acting จริงๆทำจริงๆค่ะ
จะ acting จริงๆค่ะส่วนราศีชั้นที่สามขอถามก่อนเนี่ยโดยมากก็ก็จะเป็นอีกเป็นคือมาเป็นเป็นบริวารนะคือขอถามก่อนแล้วกันนะจะเอาไงขอปรึกษาก่อนเราจะได้ยินประโยคสำหรับผู้ที่มีลัคนาราศีกันราศีธนูราศีมีนราศีเมถุนเดี๋ยวถามก่อนปรึกษาก่อน
อืม ค่ะ จะไม่จะไม่ไม่ค่อยมั่นใจในความคิดตัวเอง
อ่าไม่ใช่มั่นใจหมายความว่าเพื่อความรอบคอบก็มี แต่มีทั้งคำว่าไม่มั่นใจกับรอบคอบแต่สุดท้ายชีวิตจะขึ้นอยู่กับคนที่ตัวเองคบ
อืม ค่ะ อืมคืออยู่ใกล้ใครก็จะเป็นคนนั้นเลยใช่ไหม
นะกับที่ปรึกษา จะเป็นคนนั้นนะคะนี่อันนี้คือความแตกต่างกันระหว่างลัคนาของสี่ราศีนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่กำหนดชีวิตมาอย่างคร่าวๆแต่ว่าส่วนจะหนักเบาไปทางไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงดาวแต่ละดวงอีกทีเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะว่ามันหนักเบาหรือว่ามันจะได้ดังตามที่ได้ได้ไหม
หรืออาจจะมีตัวช่วยตัวเสริมหรือตัวที่ฉุด
อ่าใช่
ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะการที่เราได้ทราบรหัสชีวิตของตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นการกำหนดว่าในชีวิตนี้โอ๊ยถ้าเกิดดูแล้วต้องทำทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีหรืออะไรมันจะไม่มีตัวกำหนดไว้อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์แต่ว่ามันจะบอกเราว่าเราจะจะต้องพยายามหลายครั้งหน่อยหรือเราต้องมีที่ปรึกษาที่ดีต้องมีคู่คิดที่ดีเลือกคบคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะคือเราจะได้รู้ค่ะ
ค่ะจะไม่ไม่มีใครถูกกำหนดมาว่าจะต้องเกิดมาแล้วไม่เจริญตั้งแต่เกิดอะไรอย่างนี้
ค่ะ
คงจะไม่มีทุกอย่าง
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับตัวเองเพียงแต่ว่าเราใช้โหราศาสตร์เพื่อที่ อ่าเป็นเราจะได้อ่าน อ่านชีวิตของตัวเองออกว่าเราจะเดินไปทางไหน ที่มันจะไม่ขัดกับดวงแล้วก็มีคนช่วยเหลือมีตัวที่มาเสริมให้เราไปถึงจุดหมายของเราได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้ประกอบนะคะกันใช้เพื่อไม่ให้ประมาท
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเคล็ดพยากรณ์ส่วนหนึ่งนะคะที่จะใช้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะติดตามฟังรายการย้อนหลังได้นะคะรวมถึงไปฝากวันเดือนปีและเวลาเกิด สถานที่เกิดด้วยนะคะจะไม่เหมือนกันค่ะ ไว้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เอ็ม เอ เอ เอ็น โอ เอ็น จี ดอท คอม ค่ะหรือว่าเข้าไปฝากไว้ได้เหมือนกันที่หน้าวอลแฟนเพจอาจารย์แอนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ดอท เอ เอ็น เอ็น ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการสืบสานศาสตร์โบราณแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ